ขก็บงะทมาตน้อบสีองุนามนาตทางะสดงปชัพ <il> ร <fi> like ้อมันี่นะดูทางออกดยขอคุณขาโดอตัวตเลดิลีโดยไฟดีดีเซเว่ไฟทูซี่ดีดีเซเว่นไฟทูซ ชูบุเกตเจ a e n ที e s e t o ่ t บุเกตบอร t ดอร์เกตนมเแอนด์รีเนวบพ